เจ็บใจนะ
แกเป็นอะไรของแกยายเมย์
ก็คุณพ่อนั่นแหละ ไม่ซื้อคิตตี้รุ่นใหม่ล่าสุดให้ฉัน
งั้นเหรอ
เมย์ พ่อก็บอกแล้วว่าของพวกนั้นมันไม่มีประโยชน์ลูกจะซื้อทำไม
หนูอยากได้
อยากได้อะแต่ว่า ลูกไปซื้ออุปกรณ์การเรียนมันจะดีกว่าเหรอ
แค่นี้พ่อก็ซื้อให้ไม่ได้
อย่างนั้นถ้าลูกอยากได้ลูกต้องเก็บเงินซื้อเองนะ
ค่ะ
โอเค
แล้วแกจะเก็บเงินซื้อยังไงเนี่ย
<laughs> อาชิก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
นั่นเป็นเพราะเรา เกิดมาคู่กัน นี่แหละสวรรค์สรรสร้างมาให้เจอ ไม่ต้องแคร์เสียงใคร เสียงหัวใจยังไงก็ร้องเป็นชื่อเธอ
สวัสดีค่ะทุกคน มาอะไรอีกแล้ววันเนี้ย
มาอะไรอีกแล้ววันนี้นะ
อ้าวฉันมาไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
วันนี้ฉันรวยฉันไปไหนก็ได้
อ๋อ
แกอ๋ออะไร
ฉันรู้แล้วว่าจะหาเงินยังไง
ยังไงล่ะ
แล้วก็ขายหมวกแล้วไง
ก็ได้
แกจะซื้อไหมหมวก
ฮะ หมวกนั่นเหรอ เออ ใหม่นะ รวยไม่ใช่เหรอ
ก็ได้
อุ๊ย ฉันมีเงินอยู่ห้าบาท โอ๊ยรวยอะไรวะ
ห้าบาทเอามาก็ขาย ได้แล้วห้าบาท
แล้วมันยังขายอีกเท่าไหร่อะแก
สองร้อยเก้าสิบห้า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณหนูคะ
ว่ายังไงจ๊ะ
วันนี้รับทานอาหารอะไรดีคะ
เอออาหารว่างได้เออ
อาหารอาหารว่างก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวงั้นพี่ไปเอาจานก่อนนะคะ
คนนี้นะ
อาหารว่างมาแล้วค่ะ
ทำไมไม่มีอะไร
ทำไมมันไม่มีอะไรเลย
โอ้
เลยพี่
คะพี่
ก็บอกอาหารว่างไงคะ นี่ก็อาหารว่างสำหรับพวกหนูในมื้อนี้ค่ะ
ค่ะพี่คะหนูมีเรื่องให้ช่วย
มีอะไรเหรอจ๊ะ
พี่คะหนูขอเงินได้ไหมคะ
หนูจะไปทำอะไรจ๊ะ
หนูอยากไปซื้อของสำคัญค่ะมันสำคัญกับหนูมากเลยนะคะ
โอเคงั้นพี่ให้กี่บาทละจ๊ะ
สองร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
เขาสุนลงพื้นยืนอยู่พอไว้ หายใจ บ่ทัน พี่ไม่มีถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคุณหนู
พี่มีเท่าไหร่ล่ะคะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวพี่ก็มีอยู่แค่สิบบาทนี่แหละค่ะ
สิบบาทก็ขอค่ะ
งั้นก็บอกให้คุณเอกให้เงินพี่เยอะๆหน่อยนะคะ พี่ไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อของเข้าตู้เย็นแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวบอกให้เป็นล้านๆเลย
นี่ยายอึ่ง
คะ
ได้ข่าวว่าลูกฉันไปขอเงินกับแกงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
มันมันเกี่ยว
งั้นฉันเอาเงินให้ มันต้องการเท่าไหร่นะ
สองร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
สองร้อยเก้าสิบห้า ได้งั้นโอเค เดี๋ยวฉันโอนให้นะ
โอเคค่ะ เฮ้ย แจ้งเตือนเงินเข้าแล้วนี่
ร้อนร้อนร้อน ดันดันเอ้ยอุ้ยเกือบ
เอาคุณโนเมค่ะ
ว่ายังไงคะพี่อือ
วันนี้พี่อึ่งมีเงินแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่อึ่งจะเอาเงินให้นะคะ
เย่
พี่อึ่งคะทำไมถึงมีเงินเหรอคะ
ก็คุณเอกนะสิคะโอนตังมาให้
เอ๊ะได้ไงอ่ะไหนบอกว่าไหนคุณพ่อบอกว่าจะไม่ซื้อให้
ไม่รู้สิคะแต่คุณเอกเขาโอนมาแล้ว
ฮะงั้นเหรอ